ขาหลังอยู่ เอานี่เห็นบ่ <laughs> ขาหลังแล้ว เออ สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังหางดีนะคะ แดดร่มลมตกแล้ว พระเอกมิ่ง เดินเลาะอะไรลูก เดินหาอย่างลูก ผู้บ่าวขาเลาะ เดินเลาะอะไรครับ เอาอะไรกินอ่ะ กินอีกแล้วลูก ดินอีกแล้วลูก โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลย <laughs> เอา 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 แลนขึ้นแลนลงอ้าย ไปแล้วครับ ผู้เอาขาเลาะ หาเลาะเจ็บหยังกินครับ อืม เก็บของกินซื่อๆนี่ล่ะครับ อาหารวิเศษของผม ไหนดูอะไรหนูโอ้ โหมดมดลูกมด มด ดู ทางนี้ดูพี่ดาวบ้าง ดูพี่ดาว โอ้โห เปียกโคลนเลยพี่ดาว ผมนิ่งครับ ผมนิ่ง ไปแล้ว สีเขียวคู่ใจ ทำอะไรครับ ทำความสะอาด คู่ใจจริงๆ <laughs> กันครับ เบิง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  เอาอืมอืม โอ้ย อุ้ย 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 เห็นพ่อใหญ่พีกมาแลนใส่เลย โอ้ขาหลังอีกต่างหาก เอาเอา ขาหลังเฮ็ดหยังครับ อุ้ย เอ๊ กินใบกุ้งแห้ง คายออกทำไม คายออกเลยครับเออนั่นบอกง่ายๆ ขันบ่ยานถึกตีบอกง่ายๆเลยนั่นนั่น อ้าวเอาเอา <laughs> ไปละ เอาเข้าป่าแล้วแมงเอา เอา บุกป่า ป่าแล้วครับบุกป่าแล้ว อืม ดู ป่าเขาลำเนาเห็ดผมครับ <laughs> หายังครับ หากินยังครับ อืม ว้าย โอ้ยผมชมป่าเลยอีแม่ เดินเลาะเดินเลาะ ผมเป็นผู้บ่าวขาเลาะ <laughs> เลาะไปใส่เลาะไปใส่ โอ้ย อืม อืม อุ้ย เอา ไปแล้วไปแล้วไปเด้ออย่าไปเด้ออุ้ยมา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  มาเร็วมาเร็วพุ่น พี่ดาวมาแล้วพี่ดาวมาแล้วพูนพี่ดาวเห็นบ่ผุนยางเฮินอยู่ผุนเห็นบ่ นั่นพูน ดูพี่ดาว ดูพี่ดาว <laughs> ยกขาสองขา นั่น แม่ อุ้ย เอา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  <laughs> ไปแล้วอู้ ผมก็จักตื่นนี่ยังกับบ่ฮู้ ไปแล้วหุ่น ไปหาพ่อใหญ่พริกแล้ว อือขาหลังอยู่ปับปับอยู่หุ่น <laughs> อือ นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่หุ่น ส้นแล้ว เก่งแล้วซุมือนี่ เอา เก่งแล้วเก่งแล้วหุ่นขาหลังอยู่เอานี่เห็นบ่ <laughs> ขาหลังแล้วเออ เออเออ นี่ นั่นเห็นบ่ เฮ็ดหยังล่ะ เออ อืมอืมอืม ส้นเลยแล้ว
นอนลง
อย่าเก่งกับผมนะ
เออแก็บ
ผมจะเก่งกว่าพ่ออีกนะ
แก็บลง
นั่นนั่นเห็นบ่
แก็บ
พอต้องแก็บแล้วครับ
แก็บลง
นั่นขาหลังเอาปั๊บปั๊บปั๊บ เด็กกระเหยียบตีนเจ้าเออ
แก็บลง
อืม อืม
แก็บลงนอนลง นอน นอนลง เอานิ่งนิ่งนิ่งนอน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 
เอ้ย เอ้ย
นั่นหำก่อน
เมื่อยบ่บัดนี้ คนกะเมื่อย สร้างกะเมื่อย นิ่งแล้ว ปลาเริ่มสิแปลนแล้วเด้อบ่มีปลาบุกเด้อบัดนี้เด้อ มีแต่ต้นไม้ใหญ่นี่นะต้นกุงใหญ่นี่ ระวัง หน่วยบักต้นตกมาใส่หัวเด้อ
โอ้ต้นแกงไก่ เอา นี่มัดไว้พูดเอาผ้าสแลบมัดไว้อยู่
หลายหน่วยอีหลี
หลาย
ว่าแม่นยี่สิบหน่วยพุ่นละ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องอยากกินมาเอาเด้อ เอาไปแกงอ่อมไก่ก็ได้ เอาไปต้มจืดต้มหยังก็ได้เด้อนี่เด้อออม
มาเลยมาเอาเลยบัตรตาพริก
มาเลยบ้านตาพริกเยอะ หล่นลงมามือละสองหน่วยสามหน่วย ฮ่า บ้านมิ่งค่ะบ้านมิ่ง ไปไหนมิ่ง ออกมาเลยลูกออกมา มิ่งครับ กรึบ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  อืมอืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเบิ่งเพิ่นเฮ็ด ปลาละมักคักเลยถ้าปลาเนี่ยเอามักแห้ง เอ้ยเอ้ยกรึบกรึบกรึบเอาเสียงหยังวะ ฮะ บุกป่าแล้วครับผมบุกป่าแล้ว
ขันเอาไปโคกสนามบินนี่ เพิงเลยปลาเล็บแมว
หาบ่เห็น
ปลาเล็บแมวยาเพชรเลย
นำบ่เห็นนำบ่เห็น
น้ำหาบ่เห็นดอก ปลาสนามบิน ปลาเล็บแมวอยู่โคกสนามบินโคกโจด
โอ้ยไปเบิ่งขาหลังฮะฮะ
น้ำหาบ่เห็นดอก
ถึกใจบ่ <laughs> เออ เอาปอ เฮ็ดอีหยัง โอ้ยเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้แม่พังหางดีแล้วก็ ให้แม่พังหางดี แล้วก็ช่องมิ่งมงคลของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ